ความมาสักเสียงแล้วคุณแกน คนชายอันว่าน้องมีลายไหมน้อง คนยิงอันว่าโลกขึ้นนายจ้องลายไม่ได้ลิ้นเตี้ยวะ พลูยังเออน้อง <laughs> หงาเปรต บ้า
เอ้า เหตุนางฟ้าเธอมากับบัวพลิด
แต่โบตัวว่าเขามียางเป็นรูโรกเป็นรอยไหลเห็นไหม เห็นไหวได้ตัดเร็วยางเออเห็นได้ตัดเร็วยางอันคนดวงไม่ดีมึงว่าปล่อยยางที่ได้เบิกหน้ามึงเลย ช่วยแกตายช่วยไม่มีตังค์ซื้อจอก ไอ้คนเรามันต้องหาทางออกใช่ไหมให้กับชีวิตเออเดี๋ยวมึงทำเพื่อแกตัดสินใจคนต้นใกล้ไหม โอ้ ซอยหาตังค์มาซื้อจอกยางกูเลย ต้องแปลวิกฤตได้ไปโลกาด งานเออ เร็วได้ตัดเร็วได้ตัดกับไรไม่รู้ พอได้จอกคุณนึกออกว่าไม้ต้นมันนะอ่า นี่ว่านี่บอกใกล้จอกหลานซอยห้าตังค์ซื้อลูกยางปลูกเออเจ็ดชาติก็ไม่ได้ตัด กูแลกกันเดี๋ยวปลูกเวียนอยู่ปะนั้นจริง เออเบลอใจตึงกูยังยังอะกูแม่ตัดแล้วนู่นหน่อยทำไมพี่เท่งมันเบลอ หนูก็แรงอยู่นู่นว่าจังว่าป่าขี้ยางไปใกล้จีนแล้วใช้ลูกหินไว้หน่อยจีนนี่ยิง ใช่ว่าใช้ลูกหินในขี้ยางกูเล่นแบบญี่ปุ่นนู่นมันจะกูจ่อได้ตี เล่นแบบญี่ปุ่นเพื่อมึงโบอยู่กี่ปีแล้วคนไทยบ้านเราเจ็บเหลืออยู่ซอยมึงเล่นไม้โบญี่ปุ่นเจอยางบ้านเราไปแล้วป้าไปตั้มรอรถจงรบมาใกล้เมืองไทยมึงลองป้าอะไรข้างในหัวเล็กอยู่เป็นฮะ ฮะ ให้นั่นมันยางเจิมใหญ่เล็กแต่ก้องกูขี้ก่อนเจิมลูกหินแหลมพี่ได้ไร ปลานักหน้าพอคนไทยตั้มไม่ตกไหนอ้าว แต่เดี๋ยวตั้มบ้าได้อยู่ปะนั้น มึงว่าจริงจีนมาตึงตั้มกูนี่ขี้ยางโลมังทองเออ ทำแตงอะไรที่นั้นเปลือผ้าพุ่งแล้ว นอนแหนงอยู่จริงเคยได้ยินอ้าว ทำไรล่ะแปลกๆอะโยคนเราก็ว่าเลยเนอะโยมันดีจะไปจะทำบ้าบ้ามึงจำมันตามึงเงินต่อไปนานไปตัดยางจ้างเคยก็เคยไม่รับแล้วพี่หนูนุ้ยดีเลยครับไม่เคยรับแล้วหอมขี้จ้ออยู่ว่าจีบไม่ตัดกับกูไม่ตัดกูกรัน ไม่ต้องมาทำโอรสแหมเอ้ยตั้งแต่ยางแปลงแหมเอ้ยยางรู้เลยว่าวันนี้ทำได้ไม่ได้แต่เล็กเว้นเล็กลูกไม่ตุกตุกกูว่าขี้ยางเคยไม่เคยว่า วันนี้กูอย่าว่าแต่ห้าขี้ยางไปยืนพิงต้นยางเอาเอากล้องมายิง ต้นยางก็อีลอกมั้งดอกเอ้ย แม่มลงลูตามจิ๊บอย่ามาจ้างกูนะ เฮ้ยเครียดไม่ต้องหมักแรงไม่กูไม่ได้ตัดยางกับกูไม่ใจ อีอย่างตัง เอานะ คนมันกูต้องกูจนกันจริงกูใจอย่างไรห้อง ให้ไร แล้วกูแรงไปตรงไหนที่ กูแรงตกเป็นเออของตายมันตา จริงแปลกๆมึงไม่กลัวกูไม่ตัดยางแต่ได้อดอดก็อด ไม่ใช่กูไม่เคยอดกูอดอยู่ อ่า ไอ้ตึงไม่ใช่กูไม่เคยชนอ่าเนอะ กูไม่ได้ตัดยางจางก็ไม่ใช่เพื่อไร ทีนี้พวกที่ตัดยางจางตอนนี้พี่น้องครับ เราจะลุกขึ้นมาประท้วง โอ้ มีทีมจะเรื่องทีมจะแดงเราไปเสื้อกี่ยางอ้าว เสื้อกี่ยางเออเราไม่รอกับใคร ไปประท้วง ไม่ใช่แต่แต่กูไป